ช่วงลดน้ำหนักเป็นแบบนี้กันบ้างไหมคะสาวๆ รู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย ทั้งทั้งที่เราทานอาหารไปแล้วรู้สึกเครียดง่ายนะคะ แล้วก็วิตกกังวล อารมณ์แปรปรวน บางรายนี่ซึมเศร้าได้เลยนะ อันนี้จะขาดวิตามิน บี หก กับ บี สิบสอง ชามือ ชาเท้า พวกอาการเวียนหัวบ่อยๆ แล้วก็หน้ามืด ผิวแห้ง ผิวหมอง ปากแตก เงี้ย การย่อยอาหารรวนไปหมดเลยค่ะ เบื่ออาหาร ท้องอืด กล้ามเนื้อเกร็งบ่อยๆ แล้วก็เป็นตะคริว แล้วก็วิธีแก้ คือช่วงที่เราลดน้ำหนักเนี่ย บางท่านเนี่ยกังวลเรื่องแป้งมากๆ แล้วก็ตัดแป้งนะคะ โดยเฉพาะแป้งดีอย่างข้าวกล้อง พวกธัญพืช เราก็จะสุ่มเสี่ยงนะคะ ขาดกลุ่มวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ บี สาม ก็ช่วงลดน้ำหนักบางท่านเนี่ยไม่มีเวลาไปตลาดใช่ไหม ก็กินผักผลไม้อะน้อยเกินไป ก็ขาดนะคะ แล้วบางรายเนี่ยทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ถึง ก็จะขาดกลุ่มวิตามิน บี สิบสอง ที่แก้ตามธรรมชาตินะคะ ก็ทานพวกธัญพืชถั่วเปลือกแข็งนะคะ โปรตีนจากนมปลาไก่ไข่ ถ้าวันนี้เราไม่สามารถจัดสรรอาหารนะคะได้ไม่มีเวลา ปุ้ยก็แนะนำนะคะ ในโปรแกรมลดน้ำหนักลดไขมันลดพุงนะคะ ที่ดูแลอยู่เรามีอาหารให้เป็นอาหารทดแทนที่มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง ให้เรียบร้อยแล้ว เรามีหน้าที่ทานอย่างสวยๆอย่างเดียวเลยไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเราจะมีอาการเหนื่อยง่ายเพลียง่ายนะคะ เราจะสดชื่นแฮปปี้แล้วก็สามารถยืนระยะในการลดน้ำหนักได้จนประสบความสำเร็จ ก็สนใจคอร์สนะคะ มี หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน ทักบ้านเขียวค่ะ